สวัสดีจ้า สิพาไปดู อันนี้สวนโครงการ ช่างหัวมันว่าซั่นสวนพ่อหลวงจ้ะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศอยู่ที่สวนพ่อหลวงจ้ะ โครงการช่างหัวมันว่าซั่นสวนเพิ่นชื่อสวนเพิ่นนี่จ้ะ สวนบ่ง้อผู้ใดล่ะจ้ะ พุ่นน่ะน้องกระต่ายตะเปาะตะแปะเป็นตาฮักบ่จ้ะ ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆจ้ะนี่วิวสวยๆอยู่ที่นี่นะจ๊ะ โครงการช่างหัวมันซ่านอยู่ตรงจุดนี้นะคะพุ่นล่ะ เป็นวิวบรรยากาศสุดยอดสวยงามจริงๆนะคะ วิวภูเขาลำเนาไพรบวกประกอบ มนุษย์ปรุงแต่งอีกทีก็เกิดเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะคะ ชื่อสวนช่างหัวมัน โครงการ
ญาติโฮมเฮาเสย <laughs> ตอนแรกบอกว่าไม่เอาตอนนี้ญาติ <laughs> เออ
สวยงามมากๆวิว เบิ่งวิวเด้อจ้ะ ดูวิวไปเรื่อยๆจ้ะวิวบรรยากาศสุดยอดจ้ะ อยู่ที่นี่
งามอีหลีเด้อจ้ะ
สวนพ่อหลวงจ้ะงามคักบ่มีโอกาสไปก็เลยได้เก็บภาพวิวสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ
ว่านี่แหล้วเพิ่นให้ถ่ายรูปบ่น้อเบิ่งดูก่อนว่าต้นหยังจ้ะดอกสวยสวยต้นอะไรก็ไม่รู้นี่ โอเคจ้า เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนค่ะ
โอ้ยหมากอีหยังล่ะจ้ะนี่ ลูกเห็บบ่ ต้นไม้ที่แปลกนะคะ มีลูกเป็นคือจัง ลูกเห็บ
นี่
ลูกเห็บที่อยู่นำสุนัขนั่นล่ะจ้ะ
ลูกเห็บบ่จ้ะ
เหมือนกันเลย หมู่เจ้าว่าแม่นอิหยังจ้ะผู้ใดรู้จักกะ
สงสัยสิเป็นลูกเห็บ
ลองเม้นมาเบิ่งแหน่เด้อ ข้อยไม่รู้จักชื่อ
แม่นอยู่ดอกคือ
สวยงามบ่จ้ะ ข้อยก็เอิ้นต้นลูกเห็บนั่นแหล้วนี่
สิแม่นลูกเห็บบ่ นี่ไง
นึกแน่เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นเพื่อน
ต้นลูก
อยู่ด้วยกัน ก็เลยเรียกต้นลูกเห็บ
สงสัยจะเป็นลูกเห็บ
กำลังสิเป็นดอกกะหลายจ้ะ ดอกสวยสวย ดอกสวยงามมากนะคะ
เป็นต้นลูกเห็บ ที่บ้าน ไม่ได้หรอก
ต้นไม้เพิ่นก็มีแต่ต้นงามๆจ้ะ ต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามหมดทุกอย่างนะคะ อยู่ที่นี่ สวนช่างหัวมัน สวนพ่อหลวงมันจ้ะ โครงการช่างหัวมัน วิวทิวทัศน์สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ สวยงามมากๆอยู่ที่นี่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนทุกคนนะคะ โอเคจ้า มีภาพสวยๆก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆแบบนี้อีกนะคะ